ดูให้ดี ผีหรือคน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง ดี ดี Ghost Channel วันนี้ก็ผมก็ยังมีประสบการณ์หลอนๆในวัยเด็กอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะในวัยเด็กนี่ค่อนข้างที่จะซุกซนแล้วก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้เยอะ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยเที่ยวงานวัดกันไหม ถ้าพูดถึงงานวัดอะเราจะนึกถึงอะไรกันครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นมหรสพต่างๆนะ ลิเก หนังกลางแปลง สอยดาว มีร้านค้าเยอะๆ มีคนเยอะๆ มีทั้งของกินของขายเยอะๆ แล้วสมัยนี้ก็ต้องเป็นพวกรำวงย้อนยุคนะครับ แต่ในสมัยก่อนนะถ้าย้อนไปวัยเด็กอ่ะ ผมก็เป็นคนนึงแหละ ที่ถ้ารู้ว่าวันไหนจะมีงานวัดนะ โอ้โห ตื่นเต้น รวมๆ ก็รวมรวมตัวกันกับเพื่อนๆ ก็คุยกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะต้องทำตัวดีๆเว้ย ต้องเป็นเด็กน่ารัก พ่อแม่ใช้อะไรก็ต้องทำ เพื่อจะอ้อนเขาขอเขาเหรอ เดี๋ยวตอนเย็นนะจะขอไปเที่ยวงานวัด อ่า พอพอพอเราขอพ่อแม่ได้ เขาอนุญาตแล้วเราก็มาเตรียมชุดรอกันเลยครับ มาเตรียมตัว มาเตรียมชุดรอ มาเตรียมจักรยาน สูบลมให้แข็ง มาดูไฟฉายสิ มีถ่านไหมจะได้เอาไว้ตอนขากลับไว้ส่องทาง อ่า ส่วนใหญ่ครับเด็กๆที่ สิบสอง สิบสาม อ่ะ มันก็พอดูแลตัวเองได้ละ พ่อแม่ก็ปล่อยให้ไปนะ เพราะว่าแถวบ้านเราก็มีเด็กที่อายุไล่เลี่ยกันหลายคน ห้าหกคนอะไรเงี้ย เขาไปกันเป็นกลุ่ม ส่วนผู้ใหญ่ครับ เขาทำงานกันมาทั้งวันแล้วอ่ะ พอค่ำๆเขาก็เข้านอนกันหมดแล้ว ไม่มีใครพาเด็กไปหรอก คราวนี้ผมก็แก๊งเดียวกัน แก๊งเดิมเนี่ยนะครับ แต่บ้านเป็ดเขาจะอยู่ใกล้บ้านผมสุดละ สามสี่ร้อยเมตรนี่แหละ ไม่ไกลกันมาก ก็เดี๋ยวรวมตัวกัน พออาบน้ำเสร็จก็แต่งชุดหล่อเตรียมตัวเลย ปั่นจักรยานกันไป อ่า วัดนี้นะครับ ผมจะให้ชื่อว่าวัดเหนือนะ เพราะเขาอยู่ทาง ทางฝั่งตรงข้ามบ้านผมเลย บ้าน เอาเป็นว่าถ้า ถ้านับ ถ้านับจากหน้าปัดนาฬิกานะครับ วัดจะอยู่เลขสิบสอง แต่บ้านผมอะอยู่เลขหก คือมันห่างกันเลยตรงข้ามกันประมาณสี่ห้าโลอะ ส่วนบ้านเพื่อนผมมันมันก็จะไปกระจุกอยู่กันที่ประมาณเลขเลขสามเลขสามเลขสี่อ่ะบ้านเอาเป็นว่าบ้านผมมาอยู่ท้ายสุดเลย แต่ถ้าเลยเลขหกเลขเจ็ดไปอันนั้นมันเข้าทางหลังวัดครับมันเป็นทางเปลี่ยว บ้านก็จะอยู่ห่างหลังกันกลางคืนก็ไม่มีไฟน่ากลัว พอเวลาเราจะไปวัดกันเราจะไปเข้าทางหน้าวัดแทนก็คือต้องผ่านบ้านเพื่อนๆผมไปนะตรงนั้นบ้านมีคนเยอะ ก็นัดรวมตัวกันก็ปั่นจักรยานกันไปครับ คราวนี้ก็โหคนเยอะแสงสีเสียงตื่นตาตื่นใจโอ้โหใครชอบลิเกก็ไปลิเกเว้ย ใครชอบหนังก็ไปหนังแต่ส่วนตัวผมอะเกิดเป็ดนี่ชอบหนัง พอเดินเล่นกันทางโน้นทางนี้สิสักพัก เดี๋ยวซื้อลูกชิ้น ซื้อน้ำอัดลมแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินดูหนังกันก่อนเว้ย ผมสองคนก็นะครับ วันนี้มีหนังฉายสามเรื่อง และเรื่องสุดท้ายอ่ะโอ้มันเป็นหนังใหม่ซะด้วยไอเราสองคนก็อยากดูกัน ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยววันนี้สู้กันจนจบหนังเลยเดี๋ยวค่อยกลับเว้ย ประมาณห้าทุ่มกว่าเลยครับ พอเริ่มดึกอ่ะคนมันก็เริ่มบางลงบางลง ส่วนใหญ่คนนั่งดูหนังดูลิเกเขาก็จะกลับช้ากับเขาแหละเพราะว่า ลิเกเขาก็จะรอแขวนพวงมาลัยแม่ยกพ่อยก ส่วนหนังก็คนที่ชอบหนังจริงๆครับ ถึงจะนั่งดูจนจบอ่ะ แต่ด้วยความเป็นเด็กครับ เริ่มง่วงเอาไม่ไหวเว้ย ดูได้สักครึ่งเรื่องของเรื่องที่ที่สามอ่ะ ผมสองคนก็เอาว่าเอาไงวะตัดสินใจกลับคุยกัน แต่เพื่อนที่มาด้วยกันนะครับมันก็ต่างคนต่างไปนะไอ้บ้างก็เจอพ่อแม่เขามางานเอาเขาก็พากันกลับไป คราวนี้นะครับเหลือผมสองคนแล้วแหละ <laughs> โอ้โห กลางคืนด้วยปั่นจักรยานกลับ ก็ปั่นกันไปครับ เพียงแต่ทางเส้นนี้ที่ออกจากหน้าวัดอ่ะกว่าจะไปถึงบ้านเราบ้านไอ้เป็ดเนี้ยมันมีมันพอจะมีไฟไล่ทาง บ้านก็อยู่ไม่ห่างหลังกันนัก ถึงหน้าบ้านเป็ดครับ เป็ดก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันไว้เพื่อน มันก็ขับเข้าบ้านไปเลย คราวนี้แหละครับ ไอ้สามสี่ร้อยเมตรนี่แหละที่เลยจากบ้านเป็ดมากว่าจะถึงบ้านผมเนี่ยโอ้โห คือสมัยก่อนอะ ถนนหนทางนะครับ บ้านมันก็จะอยู่ห่างหลังกัน ไฟตามทางก็ไม่ค่อยมี มันก็เป็นทางแคบๆเล็กๆครับ ข้างถนนนั้นก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัว คราวนี้ครับมันก็วัดใจผมเลย มีแต่เสียงจักรยานเลยปั่นไปแจ๊กแจ๊กหัวไฟผมก็ส่องไป ก้นผมเนี่ยครับแทบจะไม่ติดเบาะเลยไม่ติดอารถเลยเพราะต้องยืนปั่นอะเพราะว่าจะเอาให้เร็วที่สุดอะ ทุกบ้านที่ ทุกบ้านเขาก็ปิดบ้านกันนอนหมดแล้วปิดไฟมืด คราวนี้นะครับ ผมก็ปั่นไปนะ ขวามือผมอ่ะมันเป็นบ้านป้าหล่อ แกเป็นคนแก่ครับ อายุสักเจ็ดสิบกว่าๆนี่แหละ เดินช้าๆ หลังค่อม แกจะเดินหลังค่อมๆแล้วก็ใช้ไม้เดินนะเวลาเดินด็อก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  แกไม่ค่อยพูดไม่จากับใครครับเป็นไม่ค่อยสุงสิงกับใครเลยอ่ะ แกอยู่คนเดียว นานๆเนี่ยจะมีลูกหลานมาเยี่ยมสักที คือบ้านแกนี่จะเป็นบ้านไม้ครับ ทรงโบราณเลยมีใต้ถุนสูง ปิดไฟมืด คราวนี้ผมก็ปั่นจักรยานไปล่ะใกล้จะถึงบ้านแก ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เพราะเขาใส่ผ้าถุงสีดำ แล้วก็เสื้อมาห่อมอ่ะยืนหันหลังอยู่ พอ พอผมปั่นจักรยานไปใกล้ๆอ่ะแสงไฟมันก็ไปเห็นครับมันเป็นมันเป็นยายหล่อนี่แหละเป็นป้าหล่อยายหล่อนี่แหละมายืนอยู่ตรงข้างทางนะก็เดินยืนหลังค่อมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ถือไม้กระเท้า พอจักรยานผมมันเริ่มเริ่มจะถึงแกแกก็ตะโกนถามผมนะทั้งๆที่ผมอ่ะกับแกเนี่ย ไม่เคยคุยกันเลยเพราะเรา เรารุ่นลูกหลานเขาเลยครับเราไกลเราห่างจากเขามากแล้วก็แกไม่ค่อยสุงสิงกับใครอ่ะ แกก็ตะโกนถามผมนะว่า ซื้อลูกชิ้นมาฝากยายบ้างไหม ผมก็หันไปมองนะครับ แล้วก็ แกก็แสยะยิ้มให้ผมอ่ะน้ำหมากนี่เต็มปากเลยยิ้มน้ำหมากก็ ออกทางข้างปากโอ้โหเขาเนี่ย ก็รีบปั่นฝีเท้ารีบรีบปั่นปั่นปั่นจ้ำเขาเนี่ย ผมเหลียวหลังไปมองครับข้างหลังอ่ะ แกทิ้งไม้เท้าเลยนะครับแล้วก็วิ่งตามผมอ่ะหลังแกก็ไม่ได้ค่อมแล้วนะคราวเนี้ย แกวิ่งเหมือนนักวิ่งเลยครับมันมันจะถึงไม่ถึงจะถึงไม่ถึงผมก็ปั่นเต็มที่นะยืนปั่นเลยครับ คือวิ่งด้วยความเร็วนะคนอายุหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย วิ่งจะทันจักรยานเลยนะผมก็ตะโกนร้องว่าแม่ แม่มันจะถึงไม่ถึงจะถึงไม่ถึงแล้วก็พอมันหลุด มันหลุดช่วงบ้านแกได้นะครับผมก็ถึงบ้านผมพอดีมันอยู่ไม่ห่างกันนะ คราวนี้แม่ผมก็เปิดไฟรอเลยเหมือนแกจะรู้อะ แกก็เปิดไฟบ้านรอผมก็แม่แม่ แม่ก็ถามว่าไหมเรียกทำไมมึงตะโกนทำไมเนี่ย แม่ผมเจอยายหล่ออะ ผมก็พูดเลยนะว่าแม่เจอยายหล่อมายืนอยู่ข้างทางวิ่งไล่ตามผมมา แม่ผมก็บอกเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว อาบน้ำแล้วเข้าไปนอนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน อ่า คราวนี้ผมก็ ตอนเช้ามาครับ ก็อาบน้ำกินข้าวนั่งคุยนั่งคุยกับแม่ครับก็ถามว่าแม่เมื่อคืนเนี้ย ผมเจอยายหล่อแกวิ่งตามผมอ่ะ มันจะเป็นไปได้ไงแม่ก็ ยายหล่อเขาเป็นคน หลังค่อมๆเลยนะครับแล้วก็ถือไม้เท้าอ่ะ แม่ก็ว่าเออมึงไม่ต้องไปถือสาแกหรอก คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้กันว่าแกแบบ เหมือนแกจะมีของมีองค์เล่นของเนี่ยครับแล้วเหมือนจะของจะเข้าตัวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะไม่มีใครกล้าไปยุ่งอะไรกับแกหรอก แกไม่สุงสิงกับใครวันดีคืนดีอ่ะ คนที่เขาเดินสัญจรกันตอนคืนอ่ะก็มักจะเห็นเนี่ย แกออกมาเดินแบบนี้แหละครับ แล้วก็จะวิ่งไล่ตามบางทีก็เห็นแสงออกมาจากทางบ้านแก ทำให้คนแถวนั้นนะเขาเขาเข้าใจแล้วครับแล้วกลางคืนก็จะไม่ค่อยมีใครผ่าน แล้วก็อยู่มาอีกไม่นานนะครับยายคนนี้เขาก็เสียชีวิตนะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเพราะตอนนั้นเรายังเด็ก แล้วก็บ้านเขาก็ถูกรื้อนะครับลูกหลานเขาก็ขายที่ขายทางตรงนั้นหมด คนที่เขามาอยู่ใหม่เขาก็ มาสร้างบ้านนะครับมาถมที่แล้วก็สร้างบ้านใหม่ตอนนี้ก็ มันแถวนั้นมันเจริญรุ่งเรืองหมดแล้วครับไม่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆของผมอีกเรื่องนึงครับ ซึ่งในวัยเด็กอ่ะมีประสบการณ์แบบนี้มากเพราะผมค่อนข้างที่จะซนแล้วก็ออกทำอะไรกันตอนคืนบ่อย ผมอยากให้ทุกคนนะครับติดตามผมนะผมยังมีเรื่องมันๆหลอนๆกว่านี้อีกเยอะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ